นายจิรุต วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก พร้อมด้วย มิสเตอร์ชิเกโตะ คิมูระ ประธานกรรมการ บริหารบริษัท ไทยฮอนด้าจำกัด ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การพัฒนาสื่อการสอนเพื่อเรียนรู้และฝึกฝนการคาดการณ์อุบัติเหตุ Hazard Perception เพื่อเป้าหมายสู่การยกระดับความปลอดภัย และลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยเตรียมเพิ่มเนื้อหาการคาดการณ์เป็นหนึ่งในกระบวนการอบรมให้ความรู้กับผู้ที่จะขอรับและขอต่ออายุใบขับขี่รถจักรยานยนต์ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นผลพวงต่อเนื่องนะครับจากการ พัฒนาระบบการคาดการณ์อุบัติเหตุนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Hazard Perception นะครับหรือทางกรมได้ดำเนินการมาหนึ่งปีในการที่จะพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์นะครับให้ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุเนี่ยได้วิเคราะห์ว่าคนไทยเราเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยอาจจะคิดไปไม่ถึงว่ามันมีความเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนนทั้งรถของรถยนต์รถจักรยานยนต์รถประเภทต่างๆนะครับมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะ ขอรับใบอนุญาตหรือจะ ต่อใบอนุญาตขับรถก็ดีเนี่ยควรจะต้องมีการอบรมและก็เรียนรู้ถึงเรื่องของการ คาดการณ์ความสามารถในการคาดการณ์อุบัติเหตุและก็การประเมินความเสี่ยงบนท้องถนนซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่ากฎหมายที่กำหนดนะครับกฎหมายเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกฎหมายจราจรระเบียบวิธีป้ายสัญญาณจราจรอะไรต่างๆที่จะต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วแต่เรื่องของการคาดการณ์วิเคราะห์อุบัติเหตุเนี่ยเป็นการคาดการณ์ที่อยู่เหนือกฎหมายหมายความว่าต้องต้องมีแนวคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าการกระทำเช่นใดนั้นจะมีความเสี่ยงต่อการอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้รับความร่วมมือจากบริษัทภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์จำกัดทางไทยฮอนด้าจำกัดนะครับก็ทางบริษัทเอกชนต่างๆเหล่านี้ก็ได้เข้ามาร่วมกับทางทางภาครัฐคือกรมการขนส่งทางบกนะครับในการที่จะช่วยทำสื่อการเรียนการสอน วิดีโอต่างๆที่จะใช้ในการฝึกอบรมนะครับคนที่จะขอรับอนุญาตขับรถคนที่จะต่อใบอนุญาตขับรถรวมถึงสื่ออบรมที่จะออกไปทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้ในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุเคสตัวอย่างต่างๆนะครับทางทางโตโยต้าก็และทาง Honda ก็มาช่วยทำในเรื่องนี้ด้วยครับโดยทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ก็จะเน้นไปในเรื่องของของการผู้ขับรถยนต์เป็นหลักทางไทย Honda ก็จะเน้นไปเรื่องของผู้ขับขี่จักรยานยนต์เป็นหลักซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องต้องสามารถที่จะปลูกฝังคนที่จะใช้รถใช้ถนนให้รู้จักการคาดการณ์อุบัติเหตุซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของการลดอุบัติเหตุครับก็คิดว่าในหนึ่งหนึ่งก็ก็คืออ่า อุบัติเหตุก็คาดว่าจะลดลงทุกประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุทางถนนสูงนะครับในที่ผ่านมาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับการที่จะปลูกฝังอบรมคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุก็คาดว่าจะสามารถในอนาคตสามารถที่จะลดอุบัติเหตุลงได้ก็คือคนที่จะมาใช้ถนนเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้สามารถที่จะคิด วิเคราะห์คาดการณ์ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ครับคิดว่าในระยะยาวจะมีการการเมื่อมีความเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นก็จะมีการลดอุบัติเหตุลงได้ครับแล้วก็ยังมีการพูดคุยนะว่าไม่ใช่คนขับรถอย่างเดียวความจริงว่าเป็นเรื่องของผู้เดินเท้าผู้เดินถนนด้วยนะครับที่จะต้องมี hazard perception หรือการคาดการณ์อุบัติเหตุสำหรับผู้เดินเท้าด้วยนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ทางเครือข่ายภาคีความปลอดภัยต่างๆก็จะผลักดันให้กระทรวงศึกษาเนี่ยนะครับด้วยใช้ ในการที่จะจัดระบบการเรียนการสอนแล้วก็ปลูกฝัง เด็กตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมต้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของการคาดการณ์และความเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุอันนี้ด้วยครับก็จะช่วยกันผลักดันในเรื่องนี้ต่อไปด้วยครับ
ภายใต้ เอ็ม โอ ยู นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Honda ดีใจมากเลยนะครับ ที่ท่านอธิบดีท่านจิรุตได้อนุญาตให้ Honda มีส่วนครับ แม้เราสะสมความรู้ไว้ สามสิบห้า ปีเนี่ยนะครับแต่ กว่าจะออกมาปล่อยได้ มันเป็นปีที่ สามสิบหก แล้วนะฮะ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้ว่าความปลอดภัยนี้นะครับ มันต้องเกี่ยวกับ stakeholder ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคนขับรถบรรทุกก็ของผมก็รถยนต์ก็รถเล็กรถใหญ่สามล้อมอเตอร์ไซค์จักรยานทุกคนนะครับ มีส่วนร่วมในการใช้รถใช้ถนน เป็นเรื่องที่เกิดที่ที่เมืองไทยจริงๆ อย่างที่เราทำวิดีโอเกี่ยวกับไอ้ Hazard Perception นี่นะครับ การคาดการณ์อุบัติเหตุนี่นะครับ เราเอาแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับสำหรับไอ้สภาพของทั้งประเทศนะครับเอ่อเหนือใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกเลยนะครับ ทุกๆเอาเคสมาโดยที่อาจารย์โบนะครับได้ได้ทำการวิเคราะห์มาไอ้พวกที่ กะเลกะล่าที่เป็นแบบขี่แล้วล้มไปเองหรือว่าไอ้พวกมือหมูไปขี่อะไรนะอันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นถือว่าเมาไม่ขับหรือว่าอะไรนี่มันมันก็ไปล้มเองนะอันนั้นไม่เกี่ยว อันนี้แหละครับจะเป็นจุดที่เริ่มนะฮะว่า ทุกคนบางแหมผมนี่บางทียัง มีความคิดเลยว่า ทางบางบางคนบางนักวิชาการบางท่านหาว่า รถที่เราผลิตเนี่ยไม่ได้คุณภาพมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเลยเกิดอันตรายหกมิถุนายนนี่จะ ดีเดย์นี่นะครับเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สภาพการจราจรจะเป็นสิ่งที่ ปราศจากอุบัติเหตุค่อยๆเป็นค่อยไปครับผมอันนี้ผมหวังว่าสิบปียี่สิบปีก็ไม่สายไปนะครับก็อย่างที่ ไอ้ที่ ปฏิญาณที่ตรงที่อันใหม่สุดสองศูนย์สามศูนย์นะครับที่สต็อกโฮล์มที่ทางรัฐบาลได้ไปบอกว่าจะต้องเหลือครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ หนึ่งแสนประชากรที่ ห้านะฮะ จะต้องเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีสองศูนย์สามศูนย์นะครับแล้วก็ทางของ Honda นี่ยิ่งแน่ขึ้นไปใหญ่นะครับสองศูนย์ห้าศูนย์นะครับได้ประกาศไปแล้วครับท่านประธานใหม่ของผมเนี่ยนะครับมิเบะซังอยู่ที่ Honda Motor ญี่ปุ่นนะครับก็ได้ประกาศว่าปีสองศูนย์ห้าศูนย์จะต้องมี Zero Death ครับห้ามตายนะครับเมื่อที่ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์อันนี้ครับ ท่านอธิบดีของผมได้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ผมเชื่อเลยสามสิบก็ต้องเหลือครึ่งหนึ่ง สองศูนย์ห้าศูนย์เราจะไม่มีคนตายครับเราจะรอเวลานั้นครับผมจะไม่ยอมตายจนกว่าถึงเวลานั้นครับจะดูนะครับ